สวัสดีครับพบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง Amintv อีกครั้งนะครับ วันนี้มา ข่าวสั้นนะครับ ตัวของนะครับ rider ท่านนี้นะครับ โดนเข้าให้แล้วครับ ใครปัดเกิน 3 ครั้งระงับทีละ 1 นาทีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ภาพในนี้ก็คือมีการแจ้งเตือนจาก ระบบ Grab Driver นะครับ อันนี้น่าจะเป็นของ สายวินนะครับ ก็คือ 0 นาที 58 วินาที นะครับ คุณไม่สามารถรับงานได้ชั่วคราว เนื่องจากระบบตรวจสอบว่าคุณอาจ เปิดให้บริการ อะไรวะ อาจเปิดให้บริการ อ๋อ อาจเปิดให้บริการ โดยไม่เจตนากรุณารอสักครู่ เพื่อให้ระบบดำเนินการเสร็จสิ้น คือข้อความเหมือนประมาณว่าเราเผลอไปเปิด โดยไม่เจตนา เขาก็เลยอาจจะ ช่วยทำให้เรา ไม่โดนไปมากกว่านี้โดยการที่ระงับการ ใช้งานชั่วคราว 1 นาที อันนี้เขาบอกว่าปัด 3 ครั้ง ปัดเกิน 3 ครั้ง ระงับที่ 1 นาที แสดงว่า เชื่อได้เลยนะครับ คลิปนี้เฮียจะบอกว่าเขาจะเอาข้อมูล Database ตรงนี้เก็บไปวิเคราะห์อีกทีหนึ่งว่ามีคนปัดแบบนี้กี่ครั้ง แล้วเขาจะเพิ่มอัตราโทษลงขึ้นไปเรื่อยๆ เช่นอย่างล่าสุดของไลน์แมนก็คือ อันนั้นไม่ใช่การปัด อันนั้นคือการแบบ พักรับงานนะ พักรับงาน 10 นาที เป็นห่วงนะครับ เป็นห่วง rider แต่จริงๆไม่ใช่หรอก ข้อความมันก็คือแอบแฝงว่า พยายามที่จะ ไม่ให้ rider พัก ไม่ใช่ดิ ไม่ให้ rider แบบออฟไลน์ ก็เลยเอาไอ้10 นาทีนี้มาซ่อนเอาไว้ พอออฟไลน์ก็เหินกลับไปพัก อันนี้ก็ประมาณว่าแบบปัด3ครั้ง ข้อความออกไปแล้วว่า คุณอาจจะเปิดให้บริการโดยไม่เจตนา แต่จริงๆไม่ใช่ rider เจตนาปัดอยู่แล้ว บอกไปตรงๆ ไม่ได้ดิ บางทีอาจจะต้องบอกคำพูดที่แบบนิ่มนวลนิดนึง ข้ออ้างประมาณว่า เฮ้ย rider เผลอเปิดนะ มือไปโดนหรือเปล่า ใครบ้ามันจะไปโดน โดนต้องโดนกี่ครั้งอะ <coughs> ถูกไหม โดนต้องโดนกี่ครั้ง เปิดแอป ออนไลน์ 2 ครั้งนะ ซึ่งปุ่มเนี่ยมันไม่ได้แบบอยู่ที่เดียวกัน ปุ่มมันดูอยู่คนละจุดกัน ถูกไหม อันนี้ก็แบบ โอ้ อันนี้ทำให้เห็นแล้วนะว่าเขาจะพยายาม ทำยังไงให้ได้ ให้เรารับของเขาทุกงาน ก็แน่นอนคุณปรับราคาดิ ปรับราคาขึ้นมา ให้มันสมเหตุสมผล เฮียเชื่อว่า rider ทุกคนรับ แต่ถ้าราคาไม่สมเหตุสมผล แล้วไปให้เขารับ ไปรับที 4-5 กิโล ในกรุงเทพ 4-5 กิโล ไกลนะเว้ย รถติดนะ เจอกี่แยกอะ อย่างเช่น คุณอยู่ สุขุมวิทซอย 1แล้วกัน แล้วคุณต้องไปรับอีก 5 กิโลอะ จากซอย 1 ไป 5 กิโล อาจจะไปเอ็มโพเรียมก็ได้นะ คิดดูคุณผ่านเท่าไหร่อะ ผ่านกี่แยก แค่แยกอโศกแยกเดียวก็กี่นาทีแล้ว ถูกไหม คุณหา rider ให้มากพอไม่ได้ไง คุณเลยต้องมาทำแบบนี้นะครับอ่ะ มีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับกับ rider Grab ทุกๆคนยังไงคอมเมนต์บอกเฮียกันหน่อยหรือคอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันหน่อยนะครับปัจจุบันนี้เฮียไปเปิดร้านกาแฟอยู่ที่พหลโยธิน 69/8 นะครับ เป็นร้านกาแฟเล็กๆอยู่ท้ายซอยนะครับ กาแฟเนสกาแฟเริ่มต้นที่25 บาทกาแฟสดเริ่มต้นที่40อเมริกาโน่กาแฟดำไม่น้ำตาล หรือปกติก็คือ35นะครับเสาร์อาทิตย์เฮียมีข้าวไข่เจียวนะครับเริ่มต้นที่25 บาท1ฟองส่งเครื่องมีน้ำพริกกะปิให้ด้วย ฟรี นะครับ เชิญชวนกันมาที่ซอยพหลโยธิน 69/8 ช่วยมาอุดหนุนได้เฮียยังช่วยเหลือเป็นสื่อกลางให้กับ rider แล้วก็ให้กับพี่น้องทุกคนได้เห็น นะครับหรือให้บริษัทได้เห็นอันนี้มันเป็นการมาแชร์ข้อมูลนะครับโอเคนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเอมินให้เฮียตี๋ด้วยในทุกช่องทาง นะครับสวัสดีครับ